อ่ะน้องตีกลองอ่ะพี่อุ่นตีกลองบ้างอ่ะนี่อ่ะพี่อุ่นไม้กลอง อ่ะตีตี
อุ้ย
โอ้ โอ้ ไม่เอาไม่เอา พี่อุ่นไม่ได้แกล้ง พี่อุ่นไม่ได้แกล้งค่ะ พี่อุ่นไม่ได้แกล้งพี่อุ่นเขาเล็งไม่เป็นเขาเล็งหัวหนูง่ายกว่า เขาเล็งกระป๋องยากกว่า เล็งหัวหนูมันง่าย ตีกระป๋องนี่ตีกระป๋องตีนะป้อง เออป้องป้อง ป้องนี่ป้องหน่อยป้องนิ่งป้องนิ่ง ป้องนิ่งป้องนิ่ง ตีนะตีนะ ตีเสียงดังจังเลยหนวกหูไปหมดแล้วเนี่ย เอาเลยเอาเลยอ่ะนั่งนะนั่งนะลูกเล่นกับพี่อุ่นใหม่นะ พี่อุ่น ถือไว้ เดี๋ยวป้าจัดการให้ เอาไหม อ่ะให้น้องตี ตีพี่อุ่นตีบ้างอ่ะตีตี นี่ไม้กลองอยู่นี่เห็นไหมน้องตีสองอันเลยเห็นไหม น้องอย่ายุ่งอ้าวเฮ้ย อ่ะไม้กลอง ตี ปงมือขวามือขวา อ่ะตีปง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  ต่อพันกันตี ตึงตึงโป๊ะ